ผมตามจริงสเปคนี้มัน สามหกเจ็ดสี่ครับ
แต่เราเล่นมันเกินไง ใช้ได้ เซอร์โวก็เอาอยู่ ผมว่าเรือต้นก็อายอ่ะ ปลาเข็มตายรอบเนี้ย แต่ถ้าหกเซลล์ก้อนใหญ่ก็เอาไม่อยู่
โอ้ยกี่รอบแล้วเนี่ย
พอแล้วเดี๋ยวข้ามเสีย เอาพอของป้าของคอ